ครับ อยู่กับช่องนพงซ่านะครับผม และอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะอยู่กับช่วง ซองสุ่มแวนการ์ดครับผม อยู่กับชุดของ อะไรวะ VGT VEB 11 นะครับเนี่ย เป็นชุด boost ของแคลนเบอร์มิวด้าของมันเองเลยนะครับผม ซึ่งผมเองก็ซื้อมา 10 ซองได้ แต่วันนี้เราจะมาเปิดสักสองซองครับผม เปิด basic basic เล่นๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มซองแรกเลย เราก็ปัดให้มันเรียบร้อยก่อนนะ โอ้ กลัวโดนการ์ดจังเลย เปิดออกมา แรกกับ Heal Trigger Handmade Lover Helena Looking Shooter Pere R Topping Mascot Serio แล้วก็ข้างหลังเป็น อุ้ย ได้ VR เลย สุดยอด กับ Top Idol Rivia สุดยอดเลยครับผม ซองแรกได้ VR สุดยอด เดี๋ยวแยกเกรดไว้ก่อน ไม่ใช่เกรด แยกระดับ โห ดีแล้วที่เลือกพันนี้มา สุดยอดเลย ไปครับผม ซองที่สอง ไปกันไงครับ ไปยาวๆเลย แกะไม่ออกว่ะ โอ้ ซองแรกก็ VR มาเลย ยอดเลย นี่กับ Thai Conductor Ecos Common Top Topple Manado Payship Refine Poster Ursula แล้วก็เป็น Triple Rare ของ Form Colorful Paturale Fina นะครับ ก็เป็นการ์ดระดับ Triple Rare นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย